ทนายตั้มและหนิงค่ะ เรียกว่าทนายความที่เก่งและมีชื่อเสียงอีกหนึ่งคน อย่างทนายสิทธาหรือทนายตั้ม ล่าสุดทนายตั้มได้โพสต์ภาพคู่กับนักแสดงและผู้จัดละครสาวคนสวยค่ะ อย่างหนิงปณิตาพร้อมข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กโดยบอกเอาไว้ว่า พอดีมาอัปเดตคดีหมิ่นประมาทตามกำหนด พอเจอคุณหนิง ก็แซวเอาไว้ว่าเข้าวงการไหมเล่นละครให้เธอจะปั้นให้เป็นนางเอกเลย วงการบันเทิงปวดหัวน้อยกว่าวงการทนายนะ ผมบอกผมหล่อไม่พอ เล่นละครก็ไม่เป็นครับ งานนี้เราอาจได้เห็นทนายตั้มในอีกหนึ่งบทบาทที่จะผันตัวจากการเป็นทนายความ มาลองเล่นบทเป็นพระเอกละครดูกันบ้าง สงสัยแฟนคลับคงจะตามเชียร์กันตึมแล้วค่ะ ยังไงก็รอติดตามกันค่ะ